ครับสวัสดีครับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมกัมปนาท ขวัญศิริกุลครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษาวิศวกรรมธรณีกรมชลประทานครับ ตอนนี้เต็มจอแล้วยังเอ่ย
ยังไม่เห็นสไลด์ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะท่าน
ครับ ครับจากแผนแม่บทในการบริหารทรัพยากรน้ำนะครับ20 ปี นะครับซึ่งในหน้าที่2กำหนดไว้ว่าการสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิตเนี่ย โดยมีเป้าประสงค์นะครับในการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำ และระบบส่งน้ำใหม่ให้เต็มศักยภาพนะครับ ในส่วนของกรมชลประทานเองนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับก็มีโครงการในการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะนำเสนอยกเป็น case study มาเป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำและอาคารประกอบแล้วก็ โครงการก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำ ซึ่งงานด้านธรณีวิศวกรรมเนี่ยก็จะเป็นงานที่ใกล้เคียงนะครับ กับงานทางด้านวิศวกรรมโยธา ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็เป็นในสาขาเดียวกันนะครับมาย้อนกลับไปประมาณสัก ไม่เกิน100 ปีเนี่ยเป็นสาขาเดียวกันแต่ว่าต่อมาเนี่ยศาสตร์ทางด้านธรณี วิศวกรรมเนี่ยใหญ่ขึ้นเลยจะเป็นต้องแยกออกมาจากทางด้านวิศวกรรมโยธาแต่ในการทำงานจริงๆก็จะยังทำงานร่วมกันอยู่นะครับ ปกติในการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราจะมีอยู่3ขั้นตอนหลักๆเลยก็คือ1ในเรื่องของ ขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสมนะครับ2ขั้นตอนการศึกษาสำรวจและออกแบบ นะครับขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการก่อสร้างโครงการ นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่างานทางด้านธรณีวิศวกรรมเนี่ยในขั้นตอนการ ศึกษาแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องยังไงบ้างในเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ในขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสมของโครงการเนี่ย ปกติทั่วไปจะมีองค์ประกอบหลักๆก็คือ1การศึกษาทางด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับ2การศึกษาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม อันที่3คือการศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม ที่4การศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ และก็เศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม นะครับ ที่5การจัดทำมาตรการป้องกันแก้ไขนะครับผลกระทบสิ่งแวดล้อมและมาตรการติดตามผลกระทบสิ่งแวดล้อมอันที่6คือการประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในขั้นตอนการ ศึกษาความเหมาะสมเนี่ยงานด้านธรณีวิศวกรรมนะครับอยู่ในหัวข้อที่3ก็คือการศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมนะจะเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในหัวข้อการศึกษานี้ครับ นะครับงานทางด้านธรณีวิศวกรรมในขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสมของโครงการเนี่ยนะครับจะมี ในเรื่องของการศึกษาด้านธรณีวิทยาครับการศึกษาอุทกธรณีวิทยา นะครับแล้วการศึกษาด้านแผ่นดินไหว การศึกษาเกี่ยวกับแหล่งวัสดุก่อสร้างนะครับ ภาพตัวอย่างด้านขวานี่ก็คือเป็นเล่มรายงานการศึกษาของกรมชลประทานเองนะครับเป็นรายงานการศึกษาความเหมาะสมครับ การศึกษาด้านธรณีวิทยาเนี่ยนะครับจะเป็นการศึกษาเพื่อให้ทราบถึงชนิดนะครับและขอบเขต และการแผ่กระจายของชนิดของดินของหินในบริเวณพื้นที่โครงการนะครับและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับรวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องน้ำใต้ดินด้วยหรือน้ำบาดาลนั่นเองนะครับ ซึ่งสภาพธรณีวิทยาเนี่ย สำคัญขนาดที่ว่าจะเป็น ปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการกำหนดชนิดของเขื่อน ขนาดของเขื่อน นะครับแล้วก็ที่ตั้งของเขื่อนด้วยนะครับเราประเมินจากสภาพธรณีวิทยาเป็นปัจจัยหลักเลยครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการศึกษาแผ่นดินไหวนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าพื้นที่โครงการเราเนี่ยมันอยู่ในเขตพื้นที่ที่เสี่ยงกับแผ่นดินไหวหรือไม่ หรือถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วเนี่ยเราจะมีไงเราจะทำอะไรกับมันต่อไปนะครับ ก็คือ ปกติแล้วในการศึกษาเนี่ยเราจะศึกษาดูว่าพื้นที่โครงการเนี่ยอยู่ในบริเวณที่เป็น รอยเลื่อนมีพลังหรือเปล่าที่ทาง ที่กำหนดโดยกรมทรัพยากรธรณีนะครับเราจะทำการศึกษาอยู่ที่ประมาณในรัศมี 150 กิโลเมตรนะครับจากพื้นที่โครงการออกไป นะครับ รวมทั้งข้อมูลนะครับการเกิดแผ่นดินไหวในรัศมี 150 กิโลเมตรถึง 300 กิโลเมตรตรงนี้นะครับ ข้อมูลการเกิดแผ่นดินไหวทั้งในอดีตที่ผ่านมาด้วยครับ ทางกรมชลประทานเองนะครับเราก็มีสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวอยู่ทั้งหมด7โครงข่ายประมาณ 30 ถึง 40 สถานีประมาณ 34 สถานี ข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัดทั้งหมดนะครับและข้อมูลที่การศึกษาไปจากแผ่นดินไหวทั้งหมดเนี่ย นะครับจะนำมาประเมินนะครับ ค่า seismic coefficient ที่ใช้ในการออกแบบเขื่อน หรือออกแบบโครงสร้าง ด้านการชลประทานทั้งหลายนะครับ เราจะดูว่าตัว stability ของมันเนี่ย นะครับจากค่า seismic coefficient เนี่ยสามารถที่จะ ออกแบบในการที่จะสามารถต้านแผ่นดินไหวได้ไหมตรงนี้นะครับเรามาประเมิน ถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของแหล่งวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุก่อสร้างหน้าธรณีที่สำคัญก็คือดินกับหินนั่นเองนะครับเราจะดูว่าปริมาณ เพียงพอหรือไม่เช่นยกตัวอย่างว่าเราจะสร้างเขื่อนในพื้นที่บริเวณหนึ่งนะครับเราจะดูว่าในพื้นที่น้ำท่วมตรงนั้นน่ะ เรามีปริมาณดินพอไหมมีปริมาณหินที่ใช้ในการก่อสร้างพอหรือไม่รวมทั้งพิจารณาถึงคุณสมบัติทางด้านวิศวกรรมของมันด้วยนะครับว่าสามารถนำมาใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้ปริมาณไม่พอเราก็ต้องหาทางวิธีการหาจากแหล่งอื่นหรือถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จะ ทำการจัดซื้อจัดจ้างออกไปแต่ว่างบประมาณมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ คราวนี้ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนการศึกษาสำรวจออกแบบเมื่อกี้กล่าวไปในขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสม นะครับเพราะในการศึกษาสำรวจและออกแบบเนี่ยมาดูว่างานธรณีวิศวกรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ปกติทั่วไปนะครับก็จะมีงานสำรวจธรณีวิสิกนะครับงานสำรวจธรณีวิทยาฐานราก งานออกแบบปรับปรุงฐานรากเขื่อนนะครับงานออกแบบอุโมงค์ผันน้ำ ครับวิธีการสำรวจธรณีฟิสิกส์ที่นิยมนะฮะในงานเขื่อนเลยเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่เป็นใช้ตัวที่เป็น seismic reflection นะครับ คือวัตถุประสงค์หลักคือหาความหนาของชั้นดินนะครับความหนาของชั้นหินฐานราก นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับภาพในการแปลความหมายของทางธรณีฟิสิกส์ดูว่าตัวที่เป็นชั้นดินเนี่ยที่เราจะขุดลอกออกนะครับในการที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยมันควรอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ชั้นหน้าหินอยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ ครับ อีกอันนึงคือการสำรวจ resistivity นะครับ ตัวนี้จะใช้ประโยชน์ในการหาความลึกของชั้นหน้าหิน และก็ความลึกของ ระดับน้ำใต้ดินนะครับในบริเวณที่เราจะสร้างเขื่อน การเจาะสำรวจธรณีวิทยาฐานราก นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเราจะเจาะเก็บตัวอย่างดินตัวอย่างหินนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ทำการทดสอบทางธรณีเทคนิคนะครับ การเจาะสำรวจธรณีวิทยาฐานรากนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการทราบชนิด นะครับ และความหนาของชั้นดินนะครับ คุณสมบัติทางด้านวิศวกรรมของชั้นดิน ค่าและแก่ค่าต่อรองค่าต่อทดลองมาตรฐานนะครับ ค่า SPT ของมัน ซึ่งจะดูนำมาดูความสามารถในการรับน้ำหนักนะครับ ค่าการรั่วซึมของชั้นดิน นะครับ ทราบชนิดของหินนะครับ คุณสมบัติด้านวิศวกรรมของหินก็คือค่า core recovery นะครับ ค่า RQD ค่าการรั่วซึมทั้งหลาย ค่ารูยองนะฮะ ค่าการรั่วซึมของชั้นหินตัวนี้จะนำมาใช้ในการออกแบบเขื่อนในการออกแบบโครงสร้างรากนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่ได้จากการเจาะสำรวจจะนำทำเป็นโปรไฟล์ แสดงเป็นภาพตัดขวางตามแนว เขื่อนแนวศูนย์กลางเขื่อนตรงนี้นะครับ ภาพที่เห็นก็คือในแนวดิ่งก็คือหลุมเจาะนะนำข้อมูลหลุมเจาะมา correlate นำคุณสมบัติทางด้านวิศวกรรมนั้นลงไปนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะนำมาออกแบบในการปรับปรุงฐานรากเขื่อน สภาพธรณีวิทยาของฐานรากเขื่อนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดวิธีการในการเลือกใช้วิธีการปรับปรุงฐานรากเขื่อนของแต่ละวิธี ซึ่งในการปรับปรุงฐานรากเขื่อนเนี่ยเราจะมีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือ 1 ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ ในการรับน้ำหนักของฐานราก 2 ลดการรั่วซึม ของน้ำผ่านชั้นฐานรากนะครับ ซึ่งการปรับปรุงฐานรากเขื่อนเรามีอยู่หลายวิธีจะมีวิธีการ grout นะครับ วิธีการ cut off มีวิธีการตัวที่ เป็น slurry wall หรือว่าทำกำแพงทึบน้ำใต้ดิน ตัวนี้เราจะต้องดูข้อมูลจากการสำรวจธรณีทั้งหมดนั่นแหละนะครับเรามาตัดสินใจและพิจารณาวิธีการปรับปรุงฐานราก นะครับ นอกเหนือจากงานเขื่อน ที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ในการศึกษาสำรวจและออกแบบงานอุโมงค์ผันน้ำซึ่งปัจจุบันกรมชลประทานเองก็กำลังดำเนินการโครงการอุโมงค์ผันน้ำอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธารา ตรงนี้เราจะนำน้ำจาก ประตูระบายน้ำบริเวณแม่ตะมานนะครับ เป็นระยะทางประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ มาลงที่เขื่อนแม่งัด นะครับปกติที่เขื่อนแม่งัดเนี่ยปริมาณน้ำเขาพอใช้อยู่แล้ว น้ำไม่ขาด แต่ตัวที่ขาดจริงๆคือแม่กวงนะครับ ที่เสิร์ฟน้ำให้ทาง จังหวัดลำพูนนะครับ แล้วก็ทาง ใช้น้ำก็เยอะแต่ว่าตัว เขื่อนแม่กวงเองเนี่ยตัวที่เป็น catchment area เนี่ยเขาค่อนข้างจะน้อยเพราะฉะนั้นน้ำก็จะขาดแคลนจะไม่ค่อยได้เต็มหรอกเพราะฉะนั้นเราจึงนำน้ำจากลำน้ำแม่แตงนะครับ มาลงฝากไว้ที่เขื่อนแม่งัด เอาจากแม่งัดไปเติมลงที่แม่กวงนะครับซึ่งมีระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ จากแม่แตงมาแม่งัดเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ20กว่ากิโล22กิโลและแม่งัดไปแม่กวงอีกประมาณ22กิโลเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จากแม่แตงมาแม่งัดตรงนี้จะมีงานทางด้านธรณีเทคนิคนะที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเจาะอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำปิงด้วยตรงนี้นะครับ ปัจจุบันก็กำลังดำเนินการนะครับ ในการศึกษาสำรวจออกแบบงานอุโมงค์เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการจัดทำแผนที่ธรณีวิทยานะครับอุทกธรณีวิทยา การเจาะสำรวจธรณีวิทยาและการทดสอบตัวอย่างในห้องปฏิบัติการ การสำรวจธรณีฟิสิกส์นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการทำแผนที่ธรณีวิทยามาตราส่วน1 ต่อ 10,000นะครับ ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นที่แม่ตะมานนะครับ เอามาลงที่เขื่อนแม่งัดนะครับระยะทางประมาณ22กิโลเมตรตรงนี้นะครับจะทำแผนที่ธรณีวิทยาตลอดความยาวของแนวอุโมงค์ทั้งหมด นะครับ เจาะสำรวจธรณีวิทยาเพื่อเก็บข้อมูลใต้ผิวดินนะครับนำข้อมูลตัวนี้มาใช้ในการออกแบบอุโมงค์นะครับ ทำภาพตัดขวางนะครับและกำหนดนะครับตรงจุดประปราตรงนี้คือ เส้นแนวอุโมงค์นะครับ ชนิดของหินนะครับโครงสร้างหน้าธรณีวิทยาที่สำคัญนะครับที่ส่งผลในการก่อสร้างเนี่ยจะถูกนำมา จัดทำเป็นแผนที่เป็นภาพตัดขวางทั้งหมด นะครับสภาพ อุทกธรณีวิทยาหรือน้ำใต้ดินนั่นเอง นะครับน้ำใต้ดินอยู่ในพื้นที่โครงการทั้งหมดตรงนี้เนื่องจากว่าน้ำใต้ดินเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับในการทำให้เกิดก่อปัญหา ในระหว่างการก่อสร้างอุโมงค์ถ้ามีน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะทำก่อสร้างได้ลำบากขึ้นครับ จะทำเป็นแผนที่แสดงระดับน้ำใต้ดินนะครับ ตัวอย่างหินนะครับที่ได้จากการเจาะสำรวจเนี่ย ถูกนำไปทดสอบหาคุณสมบัติทางวิศวกรรม นะครับและทางกายภาพที่เกี่ยวข้องกับการจำแนกมวลหิน นะครับ อันนี้เป็นการบรรยายชนิดของหินตามแนวอุโมงค์นะครับบนแผนที่ธรณีวิทยา1 ต่อ 10,000 ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการในการข้อมูลของหินอีกอันหนึ่งก็คือ เป็น rock mass type ในการจัดจำแนก ชนิดของมวลหินตัวนี้นะครับ ค่า GSI หรือ Geological Strength Index ค่าความแข็งของหินของตัวอย่างหินนะครับถูกนำมาวิเคราะห์นะครับ ค่า intact นะครับ intact rock strength บวกค่า GSI กับค่าของตัวที่เป็น failure criteria เนี่ยครับของมวลหินแต่ละชนิดเนี่ยจะถูกนำมาวิเคราะห์ร่วมกันและใช้ในการ ออกแบบนะครับกำหนดสภาพทางธรณีเทคนิคตามแนวอุโมงค์ทั้งหมด นะครับตลอดความยาว ตัวนี้นะครับข้อมูลจากตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญในการที่จะ กำหนด นะครับกำหนด support หรือการค้ำยันภายในอุโมงค์นะครับ ข้อมูลธรณีวิทยาและโครงสร้างธรณีวิทยาทั้งหมด และข้อมูลทางด้านธรณีเทคนิคเนี่ยนะครับ จะถูก นำมาใช้นะฮะในการกำหนดวิธีการในการที่เจาะอุโมงค์ว่าเราจะใช้วิธีการ drill and blast เจาะแล้วก็ระเบิดไหมหรือใช้หัวเจาะเข้าไปอะไรเงี้ยตัวนี้เราจะดูข้อมูลจากสภาพธรณีเทคนิคที่ได้เข้ามาทั้งหมดตัวนี้ครับ ในการคัดเลือกแนวอุโมงค์ นะครับปกติในการสำรวจอุโมงค์เนี่ยเราจะไม่สำรวจอยู่เป็นแนวเดียวเราจะ ทำการสำรวจเบื้องต้นหลายๆแนวนะครับแล้วมาทำการเปรียบเทียบเพื่อคัดเลือก นะครับแนวที่ดีที่สุดนะครับอย่างเช่นภาพตัวนี้นะฮะจากอุโมงค์ตัวที่เป็นแม่งัดมาลงแม่กวงนะฮะในการศึกษาเนี่ยเราวางไว้2แนวคือแนวที่เป็นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามองดูระยะทางจริงๆเนี่ยเราเห็นว่าแนวทิศตะวันออกเนี่ยจะสั้นกว่า นะครับแต่ทางด้านทิศตะวันออกนี่ตะวันตกนี่จะยาวกว่า แต่มาดูสภาพธรณีจริงๆแล้วเนี่ยครับ แนวทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยเราจะเจาะผ่านตัวที่เป็นหินปูนหินดินดานและหินทรายหินเชิร์ต ซึ่งวางตัวนะครับ อยู่ในโซนที่เป็น thrust fault ตัวนี้ ซึ่งถ้าเราเจาะผ่านอุโมงค์ตัวสั้นตัวนี้นะครับตัวชุดเนี้ยนะฮะเราจะพบว่าเราคาดว่าเราจะมีปัญหาด้านธรณีมากมายเลย ธรณีเทคนิคนะครับมีปัญหาเรื่องของการก่อสร้างดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะเราจึงเลือก ในแนวที่เป็นทิศตะวันตกตรงนี้นะครับซึ่ง ระยะทางที่ยาวกว่า นะครับนอกจากนี้นะครับ ในการเปรียบเทียบแนวอุโมงค์เนี่ยเราจะพิจารณาจาก เปรียบเทียบด้านราคา นะครับในการก่อสร้างอุโมงค์นะครับเปรียบเทียบในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายทั้งหลายนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของขั้นตอนการก่อสร้างบ้างครับซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้ผมกล่าวไปคือขั้นตอนการศึกษาความเหมาะสม การศึกษาในเรื่องการศึกษาสำรวจออกแบบต่อไปเป็นขั้นตอนการก่อสร้างแล้วคราวนี้เรามาดูว่างานทางด้านวิศวกรรมธรณีในงานก่อสร้างนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำก็จะมีเรื่องของการปรับปรุงฐานรากเขื่อน นะครับมีงานก่อสร้างอุโมงค์ผ่านน้ำนะครับและการป้องกันและแก้ไขเสถียรภาพความมั่นคงของพื้นที่ก่อสร้างนะครับ การแก้ไขปัญหาด้านวิศวกรรมเนื่องจากสภาพธรณีวิทยา ปกติในงานเขื่อนนะครับ เราจะมีงานปรับปรุงฐานรากเขื่อน เพื่อ รับน้ำหนักของเขื่อน และก็ลดการรั่วซึมของน้ำผ่านฐานรากเขื่อน นะครับ ตรงนี้ข้อมูลทางด้านธรณีวิศวกรรมที่สำคัญนะก็คือลักษณะของหินที่ปรากฏ บริเวณที่เป็นฐานรากนะครับลักษณะของจอย นะครับขนาดของจอยหรือบริเวณที่เป็น shear zone หรือ fracture zone ต่างๆตรงนี้จะต้องถูกบันทึกนะครับแล้วก็ถูกทำการปรับปรุงฐานรากซึ่งการปรับปรุงฐานรากเรามีอยู่หลายวิธีปกติที่เราใช้ทั่วไปก็คือถ้าเป็นฐานรากที่เป็นหินเนี่ยเราก็ใช้วิธีการ grout อาจจะเป็น grout ด้วยซีเมนต์หรือว่า grout ด้วยสารเคมีก็ว่ากันไปส่วนในฐานรากที่เป็นดินนะครับอาจจะทำการปรับปรุงฐานรากโดยวิธีการ grout โดยสารเคมีนะครับหรือว่าทำตัวที่เป็น slurry wall หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ วิธีการอื่นๆอาจจะเป็นการปู blanket ก็ได้นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นภาพหน้า face ของการก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำนะครับตรงนี้ นักธรณีวิศวกรรมมีหน้าที่ในการที่เข้าไป mapping นะครับ หน้าอุโมงค์ นะครับดูชนิดของหินนะครับดู rock mass type นะครับดูทั้งหมด ดูลักษณะของรอยแตกดูอะไรซึ่งข้อมูลตัวนี้จะนำมาถูกใช้ในการกำหนด รูปแบบของการระเบิดอุโมงค์นะครับ กำหนดราวเล้งในการระเบิดนะครับ ข้อมูลที่จากการทำ mapping นะครับของ face หน้าอุโมงค์ตัวนี้นะครับจะนำมาใช้ในการกำหนดประเภทของการค้ำยันตัวนี้จะเป็น temporary support นะครับของอุโมงค์เป็นการค้ำยันชั่วคราวเพื่อให้การทำไปข้างหน้าก่อนที่เราจะทำคอนกรีต lining ท้ายสุดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ใช้ในการเจาะอุโมงค์ถึงจะใช้ road header ในกรณีที่ face หน้าหินเนี่ยไม่แข็งมากแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเราจะใช้ตัวที่เป็น road header เข้าไป นะครับอันนี้เป็นหัวเจาะ TBM นะครับหัวเจาะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เหมือนเท่ารถไฟน้องรถไฟเลยตัวนี้เราเจาะเราใช้งานตัวหัวเจาะตัวนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ หัวเจาะ TBM ตรงนี้ในงานอุโมงค์จริงๆเราก็มีงาน grout ด้วยนะครับเพราะว่าในสภาพหินที่มันแย่ๆเนี่ยเราต้องการปรับปรุงคุณภาพหินให้มันดีก่อนนะลดการรั่วซึมของน้ำมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราที่ทำงานอาจจะเป็นการระเบิดหรือว่าเป็นการเจาะโดยใช้ TBM เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้เป็นลักษณะเป็น umbrella grout นะครับ grout ล่วงหน้าเข้าไปเจาะสำรวจล่วงหน้าในอุโมงค์แล้วก็ grout เป็น umbrella grout พอมันแข็งแรงดีแล้วเนี่ยเราถึงจะเจาะเข้าไป นะครับตัวนี้จะเป็นภาพในเรื่องของ ปัญหาเรื่องน้ำในอุโมงค์นะครับจะทำ วิธีการหยุดน้ำแล้วก็ shotcrete ก่อนนะครับเพื่อทำเป็น support ชั่วคราวแล้วก็ ให้งานเดินหน้าต่อไปนะครับอันนี้เป็นลักษณะภายในของหัวเจาะ TBM ของงานอุโมงค์ครับ นอกเหนือจากอันนี้จะเป็นเรื่องของการทำเป็น concrete lining หรือ concrete segment เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้
ด็อกเตอร์คะเหลือเวลาอีก 1 นาทีนะคะ
ครับผม ครับอีก2สไลด์จบครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ตัวนี้จะเป็นนอกจากองค์ประกอบของ อุโมงค์ทั้งหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญของอุโมงค์ก็คือชาร์ป นะครับคือปล่องอุโมงค์ขึ้นลงแนวดิ่งในการที่จะนำวัสดุก่อสร้างขึ้นมาทิ้งนะครับในงานที่จะเอานำอุปกรณ์ลงไปนะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นภาพตัดขวางนะฮะเราเห็นว่าต้องมีการเจาะสำรวจนะครับมีการ เก็บข้อมูลทางด้านวิศวกรรมของหินและหินนะครับมีการเกลานะให้ความแข็งแรงของในรอบชาร์ปตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับชาร์ตตัวนี้ลึกประมาณ 40 เมตรนะฮะตรงนี้ ลงไปข้างแม่น้ำปิง นะครับ อีกอันนึงก็คือในเรื่องงานธรณีวิศวกรรม นะครับเราจะใช้ในการป้องกันแก้ไขนะครับปัญหาเสถียรภาพของราก slope ภาพนี้จะเป็นที่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่สอดตอนบนนะครับบริเวณข้าง spillway หรืออาคารระบายน้ำล้นจะมีปัญหาในเรื่องของ ที่เป็น limestone กับ shale ที่สลับกันอยู่ตัวนี้มันจะมีการ ในเรื่องตัวที่เป็น siltstone เนี่ยมัน slaking และผุเยอะมากนะครับตรงนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของความ มั่นคงของเขื่อนเลยนะครับตรงนี้ก็ทำเข้าไปทำการสำรวจนะครับอันแรกขั้นแรกเลยก็ไปทำ วิธีการโดยใช้ kinematic นะฮะ วิธีการพลอตดูในลักษณะของการเรียงตัวของชั้นหินนะครับแล้วก็ slope ที่ตัดเนี่ยหน้า face เนี่ยของ slope เนี่ยตัดได้มุมพอหรือเปล่ายังไงนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการ slope balancing นะครับในการกำหนดวิธีการที่จะ support หรือทำ protection นะครับซึ่งตัวนี้หลังจากการศึกษาแล้วนะฮะ ก็ทำวิธีการโบ๊ะลงไปก็คือใช้ rock bolt ลึกประมาณ10 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้ตัวที่เป็น shotcrete เข้าไปปัจจุบันก็ แข็งแรงทนทานดีเลยครับ โอเคครับก็กล่าวโดยย่อๆทั้งหมดครับให้เพื่อเห็นภาพ ครับขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ